สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดนะครับวันนี้ เราจะมาวิเคราะห์เลขดับหลัก10บนนะครับผม ใช้12สูตรเลขดับนะครับเพื่อจะหาเลขเด่นนะครับผม ก็คือเราจะเริ่มวันที่17 มกราคม 63เลยนะครับผม12เลขดับนะครับผม ได้ 9 1 6 8 8 6 1 9 5 4 2 4นะครับผม ก็ทำการหาเลขเด่นนะครับผม ก็ดูจากแถวนะครับเริ่มจาก0นะครับ0ข้างบนเลขดับไม่มีก็เป็นเด่นนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผม เลขวันที่17นะครับ3ตัวบน หลัก10นะครับ7 7 4เลข7นะครับผมเข้าเลข7นะครับ ก็วันที่1 กุมภานะครับผม12สูตรเลขดับนะครับ4 9 5 0 4 1 3 0 7 8 6 6นะครับผม ก็ทำการหาเลขเด่นนะครับผม0 1 2ไม่มี2เป็นเลขเด่นนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9เลขเด่นได้2ตัวเดียวนะครับ ออกวันที่1 กุมภานะครับ3ตัว2 2 7หลัก10เป็นเลข2ครับเข้าเลข2ตัวเดียวโดดๆนะครับ สำหรับวันที่16 กุมภานะครับ12เลขดับนะครับผม4 8 6 5 4 9 3 7 2 1 2 2นะครับผม ก็ออกวันที่16ก็คือ3ตัวนะครับ403นะครับ เข้าเลข0นะครับ คือเลขดับนะครับ เลข0ไม่มีเลขดับก็กลายเป็นเลขเด่นนะครับ0นะครับผม1 มีนา63นะครับ12สูตรดับนะครับหาเลขเด่นนะครับ 4 8 8 7 0 7 9 4 2 1 8 1 นะครับผมก็ทำการหาเลขเด่นก็คือ 0 นับเป็นจนถึง 9 นะครับผมหานะครับ 0 1 2 3 ดับไม่มีก็กลายเป็นเด่นนะครับ แล้วก็ 4 5 6 7 8 9 นะครับก็คือ 3 ตัวเลขเด่นนะครับ ของวันที่ 1 มีนานะครับผม 3 ตัวนะครับ938นะครับหลัก 10 เข้าเลข 3 นะครับผมอันนี้ถูกต้องนะครับ วันที่ 16 นะครับ 16 มีนา 63 นะครับ 12 สูตรเลขดับนะครับ 2 7 9 2 6 7 7 7 9 8 6 8 นะครับผม ก็จะทำการหาเลขเด่นนะครับก็เริ่มจาก 0 1 2 3 ข้างบนไม่มีก็เป็นกลายเป็นเลขเด่น 4 ไม่มีก็เป็นเด่น 5 ไม่มีก็เป็นเด่นนะครับ 6 7 8 9 นะครับก็ได้ 5 ตัวนะครับ 16 มีนานะครับออก 3 ตัวนะครับ 4 4 6 หลัก 10 ก็คือเลข 4 นะครับเข้าเลข 4 นะครับผม เข้าเลข 4 นะครับ 4 4 6 สำหรับวันที่ 16 พฤษภา 63 นะครับก็จะได้ 8 0 6 7 8 0 4 3 4 7 4 4 นะครับผมก็ทำการหาเลขเด่นนะครับผม 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับวันที่ 16 ออก 3 ตัวนะครับ 0 9 5 นะครับผม 0 9 5 เลขหลัก 10 นะครับ เลขหลัก 10 คือเข้าเลข 9 นะครับผมเลขหลัก 10 เข้าเลข 9 เลขหลัก 10 เข้าเลข 9 นะครับ เลขหลัก 10 เข้าเลข 9 ครับผม อันนี้เข้านะครับผม แล้วก็วันที่ 1 มิถุนายนนะครับผม 12 สูตรดับนะครับ 9 5 1 3 8 5 3 7 0 0 4 0 นะครับผม หาเลขเด่นนะครับผม 0 1 2 เลขดับไม่มีเป็นเด่นนะครับ 3 4 5 6 เลขดับไม่มีกลายเป็นเลขเด่นนะครับ แล้วก็ 7 8 9 นะครับ 3 ตัวที่ออกนะครับผม 5 6 7 นะครับ หลัก 10 ออกเลข 6 นะครับผมหลัก 10 ออกเลข 6 ครับผม แล้วก็วันที่ 16 มิถุนายนนะครับผม 16 มิถุนา139 822 595 787นะครับผม หาเลขเด่นนะครับผม0 1 2 3 4 5 6เป็นเลขเด่นนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับได้3ตัวนะครับเลขเด่น ออก3ตัวนะครับ16มิถุนายนนะครับ9 6 7นะครับหลัก10ออกเลข6นะครับผม เข้านะครับ สำหรับวันที่1กรกฎานะครับ ก็จะได้12สูตรดับเหมือนกันนะครับ12สูตรดับเพื่อจะหาเลขเด่นนะครับก็จะได้5 1 6 2 2 6 5 3 9 2 8 1นะครับผม281ก็เราจะมาทำการหาเลขเด่นนะครับก็เริ่มนับนะครับ0ไม่มีเลขดับก็เป็นเลขเด่นนะครับ0 1 2 3นะครับ4ไม่มีเป็นเลขเด่นนะครับ5 6 7ไม่มีเป็นเลขเด่นนะครับ8 9นะครับเลขเด่นสำหรับงวดวันที่1กรกฎานะครับผมหลัก10บนนะครับได้3ตัวนะครับ0 4 7นะครับ นี่นะครับได้3ตัวนะครับ0 0 4 7นะครับเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับเราได้ทำสูตรออกมาเพื่อเป็นแนวทางในการหา เลขหลัก10บนนะครับเลขเด่นหลัก10บนนะครับ สำหรับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นแนวทางและเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ มีแค่นี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ